ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเรานะคะในช่อง Fuji Channel นะคะ อ้าววันนี้ทำไมมาแปลกล่ะคะ <laughs> พี่จินะคะก็จะพาน้องยักษ์น้อยออกเดินนะคะ กับสุพรรณษานะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เรามากินเลี้ยงกันนะคะ ใช่ไหมพี่จิ นี่เดี๋ยวตอนเย็นเรามากินเลี้ยงกับยักษ์น้อยนะคะ นี่ ตอนเย็นนะคะ ตอนค่ำๆนะคะ พี่จิก็จะพาน้องยักษ์น้อยนะคะ พี่ฟิล์มก็จะพาสุพรรษาออกเดินนะคะ ทุกวันนะคะ กิจวัตรนะคะ กิจวัตรประจำวันของเด็กๆนะคะ มาเร็วมาเร็ว อ้าวมาเร็วมาเร็ว หนูสาไปแล้ว พี่ฟิล์มเดินเต็มทางเลย นู่นนู่นนู่น อยากไปกับพี่ปาล์มละสิ มาเร็วเรามาทางสวนกล้วยกันดีกว่ามาเร็ว น้องสุพรรษานำทีมเลยนะคะ วันนี้ พาพี่บารมีพาน้องบารมีนะคะ ออกเดินนะคะ เดี๋ยวเราช้อปปิ้งกันนี่ ช้อปปิ้งอะไรช้อปปิ้งกินหญ้านะคะ <laughs> อาหารสบายๆนะคะ กินหญ้าข้างทางนะคะ ความสุขนะคะ กินหญ้าเร็ว โอ้ใครมาตัดต้นกล้วยไว้ด้วยนี่ อากาศเปลี่ยนแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะถึงฤดูแล้งแล้ว ฤดูแล้งก็ฤดูแล้งก็ฤดูหนาวลูก แล้งด้วยหนาวด้วย ฤดูแล้งเพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ ช่วงนี้นะคะ แม่ก็เลยว่าฤดูแล้งนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกแล้วหญ้าก็จะไม่เขียวแล้วนะคะ โอ้แบ่งยักษ์น้อยกินด้วย เติมน้ำมันนะคะ ยักษ์น้อยโตกว่าสุพรรษาเยอะเลยนะคะ
กระโดดขึ้นสุพรรษาเลย
<laughs> กระโดดขึ้นไม่ได้หรอกครับ
นี่นี่นี่ นอนลง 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 นอนลงจับลง นอนลง นอนลง นอน นอนลง นอนดีๆ นอนลงจับลง นอนลง นอนดีๆ นอนลงไง นอนลง เดี๋ยวจะดู นอนลง นอนลง
ให้พี่จิลงไหม
นอนลง
วันนี้จะให้พี่จิลงไหม
นอนลง นอนลงดีๆ นอนลงดี
ไม่ให้พี่จิลงนะคะไม่ให้พี่จิลง
อะไรยังให้ขี่เหรอเอ้า
ไม่ให้พี่จิลงนะคะ
ดู เอ้า มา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  มามามา มา ถอยมา ย่างเล่น โอ้ย
นู่นขยับมาเร็วขยับมาเร็ว
เนี่ย
เตะกระตอไอละเตะกระตอไอละเบียงให้เคย
มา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 
กินลมชมธรรมชาตินะคะ
แม่ ใช่ โอ้ย
ดูนะคะนี่พี่ๆเขาอยู่ทางนี้นะคะสุพรรณษาไปก่อนแล้วนะคะ สงสัยจะไปกินกล้วยลุงเลนแน่ๆเลยนะคะมาเด้อมาเด้อ จะไปแอบกินกล้วยเขาแล้วนะคะนุ่น พี่ฟิล์มเรียกน้องมาลูกไม่ต้องไปฟิล์มนะไม่ต้องไปฟิล์มนะมานี่เดี๋ยวน้องจะมาเอง
เอ้า
ฟิล์มมาเร็ว ฟิล์มไม่ต้องไปหา นี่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 พี่ฟิล์มมาแล้วนี่
เอานี่ ไปมา เอา
นี่นะคะคุยกันนะคะทักทายกันแล้วนะคะ พี่กับน้องนะคะ
เอานี่
ถามข่าวกันแล้ว ถามข่าวกันแล้ว
เอา
นี่ดูมีการกอดรัดงวงกันอีกนะคะ
มา ตามมา
ไม่ต้องไปไกลลูกมาทางไปทางนู้นไม่ได้หรอกเดี๋ยวสุพรรณษาจะไปกินกล้วยลุง
มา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  มามา มากินยานี่ก่อนเนาะ
ไปดูเขาทักทายกันนะคะ สองสาว สาวฟิล์มกับสาว สุพรรณษานะคะ
เอา
อ่ะนู่นดูจะไปกินหญ้าเขาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไปเล่นแถวโรงงานกระดาษกันปะ
มาแล้วมาแล้ว ดูนะคะ สุพรรณษานุ่นไปแอบกินหญ้าลุงแล้วนะคะนุ่น แอบกินหญ้าลุงเลนแล้ว
เอา
มาเราเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่า ค่ำแล้วเนาะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บ้าน20หลังนะคะ
โอ้ย
อากาศเย็นสบายมากเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะคะ ก็จะมีลมนะคะ ก็จะหนาวหน่อยนะคะ
ไปกินหญ้าโรงเรียน โอ้ย
จอมขโมย เรากลับบ้านกันเลยดีกว่าค่ำแล้วนะคะ
โอ้ย
มาเร็ว หนูสานำพี่ยักษ์น้อยไปบ้านเร็ว
นำพี่ยักษ์น้อย
<laughs> นำน้องค่ะ สับสนเรื่อยเลยนะคะ เพราะว่ายักษ์น้อยตัวใหญ่กว่านะคะ มาเร็ว มาปิดคลิปก่อนมาปิดคลิปพร้อมๆกันก่อนมาเร็ว มาเร็ว
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ